พึงถวายสังฆทานให้ท่าน ระลึกนึกถึงในพระคุณอันหาที่สุดมิได้ของท่านฤาษีที่มีต่อพวกเจ้า พยายามทำจิตให้สงบเยือกเย็นให้ถึงที่สุด
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เดียว
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุวาโยนะครับ วัดพระธาตุวาโยหรือว่าวัดห้วยน้ำซับนะครับ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
เนื่อง พระนิพพาน
ตอนนี้ผมอยู่ที่ องค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับ
เป็นการอยู่กับ
แต่ก่อนเที่ยวก่อนๆที่มาไม่ได้มาถ่ายที่นี่ก็เพราะว่า
ของไม่เที่ยง
ทางวัด มีการบูรณะนะครับ มี
และความตาย
ทำการบูรณะองค์หลวงพ่อก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะครับ
การจากสมบัติ
รอบนี้บูรณะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเสร็จเรียบร้อย
ได้ทุกวันอยู่จุดนี้จะทิ้งงานอย่างหนักบารมีสิบจึงทิ้งไม่ได้ เอาสมบัติของชั่วไปได้ก็จริงอยู่ แต่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ปัจจัยสี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นของชีวิต จิตพร้อมที่จะละวางในสมบัติของ อารมณ์ของจิต
เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้องค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินวนดูรอบองค์หลวงพ่อนะครับ ด้านหลังด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีการบูรณะนะครับ ด้านหลังก็ ปิดบูรณะนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อใหญ่ประธานพร ก่อนหน้านี้ก็จะมีการโยนเหรียญนะครับโยนเหรียญขึ้นไปที่ ฝ่ามือองค์หลวงพ่อนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาห้ามนะครับผม เพราะว่าจะทำให้เกิดความเสียหายแก่องค์พระนะครับ ก็ให้หยอดตู้บริจาคนะครับถ้าจะทำบุญนะครับหยอดตู้ แทนการโยนเหรียญขึ้นไปตรง ฝ่ามือองค์หลวงพ่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปไหว้องค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้องค์หลวงพ่อปลดหนี้กันนะครับผม ก็หลายท่านก็คงรอนะครับเลขมงคลเลขปิงปอง หลวงปิงปองที่องค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับงวดนี้เราก็มาขอพร จากหลวงพ่ออีกครั้งนะครับผม หลังจากที่สองงวด ล่าสุดที่ผ่านมานะครับที่มาล้วงปิงปองก็ถือว่าเข้านะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้เก้าหกนะครับตรงตรง ตรงกับผลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ หนึ่งศูนย์หกนะครับที่ล้วงได้ก็ ไปตรงกับผลรางวัลที่ออกเลขท้ายสามตัวท้ายนะครับ งวดนี้เดี๋ยวเราไปขอพร กับหลวงพ่ออีกทีหนึ่งนะครับผม
เมื่อเห็นธรรมดาภายนอกด้วย สันตติภายนอกหรือหน้าตาภายใน สังเกต สัง พิจารณาธรรมดาให้มากๆจิตจึงจะ
การถ่ายภาพก็คงจะ ลำบากขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามีกฎหมายใหม่ออกมานะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ให้ติดหน้าบุคคลที่สองที่สามนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับถ้าภาพดูอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะมีถ่ายขึ้นฟ้าบ้างลงดินบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปไหว้องค์หลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ จากองค์หลวงพ่อใหญ่เดินมาองค์พระธาตุก็ประมาณ ร้อยเมตรนะครับร้อยกว่าเมตร บรรยากาศโดยรวมก็ ผู้คนก็ไม่ถือว่าหนาแน่นมากนะครับก็วันนี้วัน อังคารที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับที่ผมมาถ่าย มาไหว้หลวงพ่อวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในองค์พระธาตุนะครับ ด้านในองค์พระธาตุนะครับก็จะประดิษฐาน พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ เดี๋ยวเราไปขอพรนะครับจากองค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็ขอทุกท่านอธิษฐานจิตขอพรไปด้วยกันได้นะครับผม ท่านใดที่อยู่ทางบ้านก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปด้วยกันได้นะครับผม หลังจากที่เราขอพรหลวงพ่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปล้วงปิงปองนะครับผม เอาตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเรามาล้วงปิงปองนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับเป็นตัวเลข ตัวไหนนะครับก็ขอให้เป็นตัวเลขที่เป็นมงคลนะครับเป็นตัวเลขที่ตรงกับผลรางวัลที่ออกนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับ เดี๋ยวเรามาล้วงปิงปองนะครับ ลูกแรกนะครับตัวแรกที่ได้นะครับ เลขเก้านะครับ มาดูลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองนะครับ เลขสี่นะครับ ลูกที่สามนะครับ เลขแปดนะครับ ก็ขอให้เป็นตัวเลขที่เป็นมงคลนะครับเป็นตัวเลขที่ ตรงกับผลรางวัลที่ออกนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองห้าหกห้า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ก็ตัวเลขในวันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจการตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้เป็นตัวเลขที่ตรงกับผลรางวัลที่ออกในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สำหรับตัวเลขที่ได้มาวันนี้จะ ตรงกับชุดสรุปหรือไม่ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ